สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Mozing นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า มาม่าสยองขวัญนะครับ ตอนตีสามนะครับ ไปเจอมาในเว็บนะครับเป็นเกมผีที่น่าจะนานแล้วแหละนะครับ มีเกมผีอินดี้นะครับ ใครอยากไปลองก็ไปหาใน itch dot io ได้นะครับ มันเล่นเลยดีกว่า option เรียบร้อยอ่าอ่าเปิดมาทำไมมันจะหนึ่งเขาลบอีกแล้ว ฉันหวังว่า น่าจะมีอะไรกินนะ อ่าตื่นมาในห้อง ห้อง ห้องนั่งเล่น อ่า ทีวี ไม่มีอะไรโซฟาไม่ได้มันให้เราทำอะไรนะครับ เราลองสำรวจนะครับ อ้าว น้ำ อ๋อ ทำมาม่า โอเคครับ และจังหวะนี้ เราก็ต้องไปทำมาม่าชั้นใต้ดินนะครับ แล้วทำไมมันถึงล่อเอ่อท่อรั่ว อ๋อ เทป เทปนะครับ มันว่าจะมีบางสิ่งนะครับ ไฟระดับนะครับ ไฟดับนะครับทุกท่านมันคือตัวอะไรนะครับ เรารีบขึ้นไปชั้นบนดีกว่านะครับ เราก็ปิดตายมันไปเลย ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับผมตอนนี้วาง นี่ใช่ไหม โอเค เครื่องปรุง ใช่ ผงหอม อ่าไข่ใส่ไปใส่กรอกอ้าว แล้วเรา เฮ้ย มันได้ยินเสียง อ๋อ เราต้องการมาม่า ประตูล็อกนี่ว่ะ ห้องใครวะ อ๋อ ห้องนอนพ่อแม่เรา นะครับ ชั้นบนไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย มีอะไรวะเนี่ย เจอสกิบิดี้ ตัวล็อก เออ รู้แล้ว มันจะให้เราไปไหน ล่างก็ไม่มีมาม่าไม่ใช่เหรอ ดูดิมีมาม่าไหม อ้าว ไม่มี เราจะไปหามาม่าจากไหนอะ อุ้ย ตกใจหมด อ๋อ กระโดดได้ตกใจหมด อ่า โอเคครับ อ๋อ ประตูเปิดทางนี้ นี่นะครับ เราเจอแล้วมาม่านะครับ ไม่มีอะไรดีกว่าการกินมาม่าซะแล้ว อ่า เกือบเสร็จแล้วนะครับ คนมาม่าเข้าไป ตักใส่ เอา เอา โทรศัพท์เข้า โอ้ย กูจะกินมาม่าก็ไม่ได้กินดีๆนะ ตัวอะไรมาอีกวะ เหมือนว่าจะมีตัวอะไรอยู่ข้างบนนะครับ ที่ห้องเรา แต่ไม่เจอนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ กูได้แดกมาม่าไหมเนี่ย ไม่ได้นะ ไม่อยากกินมาม่ามันเนี่ยไม่ใช่ อ๋อ ดีใจด้วย คุณได้ ต้มมาม่าแล้ว มันยากตรงไหน อ้าวจบแล้วนะครับสำหรับมาม่าสยองขวัญ นะครับ